คือมันไม่มีคำว่าทีมเวิร์กสำหรับแมนยูเลยในตอนนี้ สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเบ้เลดี้ผีแดงกันอีกแล้วนะคะ ก็ไม่มีอะไรมากขอมาบ่นหน้ากล้องหน่อยละกันนะ ทุกคนก็คงจะได้เห็นกันไปแล้วนะคะ กับเกมล่าสุดที่แมนยูเปิดบ้านต้อนรับการบุกมาเยือนของหมาป่าเป็นยังไงล่ะ เชื่อว่าแฟนบอลทุกคนที่ดูเกมในวันนั้นนะคะ ก็คงจะคิดเหมือนกันกับเอเนี่ยแหละว่า เฮ้ย เล่นเควียอะไรกันครับเนี่ย พวกคุณเล่นอะไรกันคะ โอเค ถามว่าผลการแข่งขันที่มันออกมาว่าแมนยูเนี่ยแพ้คาบ้านไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งเนี่ย มันผิดมากเลยเหรอ มันก็ไม่ผิด เราเข้าใจ กีฬามันต้องมีแพ้มีชนะมีเสมอ อันนี้รู้อยู่แล้ว มันเกิดขึ้นได้แล้วไม่ได้คาดหวังอยู่แล้วว่าแมนยูจะต้องชนะทุกเกมทุกครั้งที่มีการแข่งขัน แต่ว่าครั้งนี้ที่เราแพ้วูฟเนี่ย ฟอร์มการเล่นของนักเตะมันแย่มาก มันเป็นเกมที่เล่นได้แย่มากแบบเราแพ้ทุกทางแบบไม่น่าเชื่อ เป็นการแพ้คาบ้านในรอบ สี่สิบ ปีเลยนะ ให้กับวูฟเนี่ย ถ้าคุณลองเทียบคุณภาพนักเตะของแมนยูกับของวูฟนะ ของเรามันมันดีกว่า มันดีกว่าเห็นเห็นค่าจ้างค่าเหนื่อยอะไรก็เชื่อว่ามากกว่าของวูฟอยู่แล้วแหละ แต่เราเล่นสู้นักเตะของวูฟไม่ได้เลย ปัญหามันคืออะไร เราไม่สามารถเล่นเป็นทีมได้ คุณภาพการรับส่งบอลยังแย่เหมือนเดิม จ่ายบอลพลาด ส่งบอลเสีย แย่งบอลมาได้ก็ไม่รู้จะส่งให้ใคร ก็เตะออกไป สเปะสปะกันไปหมด กุนซือก็เปลี่ยนแล้ว ทีมงานสตาฟโค้ชก็เปลี่ยนแล้ว ระบบการเล่นก็ลองเปลี่ยนดูแล้ว แต่ทำไมนักเตะยังคงเล่นเหมือนกับยุคของโซชาอยู่เลย มันไม่ได้ต่างอะไรกับตอนสมัยที่โซชายังเป็นกุนซืออยู่เลยนะ มันดูดีอยู่เกมเดียวก็คือเกมแรกอะที่เจอกับคริสตัลพาเลซที่แบบดูดูแบบมีการเปลี่ยนแปลงนะ แต่หลังจากนั้นมาคืออะไรไม่ต่างอะไรกับยุคโซชาเลย การที่กุนซือก็เปลี่ยนสตาฟโค้ชเปลี่ยนระบบทีมเปลี่ยนระบบการเล่นเปลี่ยน มันน่าจะเห็นการเปลี่ยนแปลงอะไรที่มันดีกว่านี้ไหม คือเราไม่ได้คาดหวังว่ามันต้องว้าว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขึ้นมาภายในช่วงเวลาแค่แบบเนี่ยรังนิกเพิ่งมาได้เดือนกว่าๆ ไม่ได้คาดหวังอะไรขนาดนั้น แต่นี่มันคือไม่มีอะไรเปลี่ยนเลยเว้ย ดูดูไปบางทีก็ลืมมันนึกว่าโซชายังคุมอยู่ คือในฐานะแฟนบอลน่ะ เราก็อยากจะเห็นทีมมันทำผลงานได้ดี เล่นในฟอร์มที่ดี คือถึงแม้ว่ามันจะแพ้เราก็พร้อมจะเชียร์ เราพร้อมจะอยู่ข้างทีมอยู่แล้ว เราพร้อมที่จะให้กำลังใจนักเตะไปด้วยกันอยู่แล้ว แต่อย่างที่บอก เราเห็นฟอร์มการเล่นแล้วมันรับไม่ได้ มันสเปะสปะเกินไป มันเหมือนต่างคนต่างมาเหมือนไม่ได้ซ้อมด้วยกันมาเลย คือมันไม่มีคำว่าทีมเวิร์กสำหรับแมนยูเลยในตอนนี้ และเอาจริงๆนะ ถ้าไม่ได้หลวงพี่เดร่างเทพเซฟช่วยเอาไว้เนี่ย เผลอๆมีมากกว่า ศูนย์หนึ่ง อีก ซึ่งก็คงต้องให้เวลาราฟรังนิกอะค่ะ กับการที่จะเปลี่ยนแปลงนักเตะชุดเนี้ยนะ เพียงแค่ หก เดือนเนี่ย มันอาจจะไม่พอก็ได้ อาจจะต้องส่งต่อให้ผู้จัดการทีมคนใหม่ในตอนที่จะมาช่วงซัมเมอร์นะ ซึ่งจะเป็นใครก็ไม่รู้ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะเราก็ยัง มีให้ลุ้นอีก สอง รายการก็คือบอล เอฟ เอ ครับกับ ยู ซี แอล นะ ก็หวังว่าจะลุ้นได้ แต่ในส่วนของพรีเมียร์ลีกเองเนี่ย แค่ลุ้น top four ตอนนี้เราก็รู้สึกว่าไม่ง่ายหรอก ผู้จัดการทีมอย่างลังนิกเองยังบอกเลยว่าเขาก็ไม่สามารถการันตี top four ให้ได้นะ ถ้านักเตะเล่นกันแบบนี้นะคะ แฟนบอลช่วงนี้ก็คือต้องทำใจแล้ว เพราะยังไงเราก็คงต้องเชียร์ทีมกันต่อไปนะ โอเค ยังไงฝากกดติดตามนะคะ ช่อง Channel Lady ผีแดงกันเอาไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ที่แฟนเพจ Facebook Lady ผีแดงด้วยเช่นกันนะคะสำหรับเพื่อนๆคิดเห็นกันอย่างไรนะคะ มีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับทีมของเราเนี่ย คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะคะ ใต้คลิปเลยสำหรับใครที่เป็นแฟนเพจ Lady ผีแดง แล้วก็ YouTube Channel Lady ผีแดงเนี่ย เอ๊ะจะมีแจกของขวัญปีใหม่ให้กับแฟนเพจนะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดแอด Line @lady เก้าเก้า เข้ามาก็อย่าลืมกดเข้ามากันเยอะๆนะคะ เพราะว่าเอ๊ะจะประกาศรายชื่อของคนที่ได้ของขวัญปีใหม่จากเอเนี่ยที่ Line at lady เก้าเก้า ค่ะ ยังไงก็กดแอดกันเข้ามานะคะ ถ้าเราเป็นเด็กผีเราคือเพื่อนกันค่ะ